เนยกับใจไม่ค่อยได้มาที่มหาสารคามเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าที่มหาสารคามเขามีอะไรดังไหมคะแบบขนมอะไรดังอาหารอะไร
ใช่แบบสถานสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้
อะไรนะ
น้องบอกสารคามไม่มีภูเขา
มีอะไรอ่ะมีอะไรที่แบบน่าเที่ยวบ้างอะไรอย่างงี้
มีอะไรบ้าง ฮะ
อะไรคะ
อะไรนะคะ พระธาตุนาดูนอ๋อ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเที่ยวแบบว่าเชิงสร้างสรรค์
โอเค อ่าได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะได้ไปเที่ยวเนาะ
เออ
อะไรนะ ฝั่งนี้ไม่ได้ทักทายเลยฮัลโหล
ไม่เอา <laughs> เก็บไว้เก็บไว้
ตรงนี้อันตราย แหม่เวทีก็สูงอยู่ อยากจะลงเข้าไปใกล้ๆกว่านี้นะ
อืมนั่นน่ะดิ
เอาฝั่งนู้น
ไปเลยไปเลย
เอาให้ครบเลยเอาให้ครบ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เนยกระโดดลงไปเลยนะ
จะบ้าเหรอ โอเคนะคะตอนนี้เราก็ มาร้องเพลงกันต่อดีกว่านะโอเคนะ
อ่า พร้อมหรือยังคะ
โอ๊ยแบบเนี้ยไม่พร้อม
พร้อม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
เย่
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
โอเคพร้อมแล้ว ไงเธอสบายดีไหม ทำอะไรอยู่ไหน ไม่เคยโทรมาหาบ้างเลยไหน คุยกับใครอยู่หรอไปกับใครอยู่หรอถึงไม่ ไม่ได้เจอเอ๊ะไม่ได้คุยอุ๊ยใจก็เลยแบบว่าเป็น